มกอดฉัน อย่ากังวลเรื่องในวันนั้นเรื่องที่พลั้งไป เรื่องที่เสียใจ แม้ไม่เหลือใครก็ตามเพียงแค่ลืมไม่ต้องจำฉันก็ยังเหงาตอนที่เธอไปกับเขาแค่ครั้งหนึ่งเคยมีคำว่าเราแม้นิดเดียวก็เจ็บใจไม่เบา รู้ตัวว่าฉันคงไม่เป็นหนึ่งที่หวังเป็นเยื่อใยที่ไม่มีใครต้องการความเสียใจที่ไม่มีใครนิยาม เธอไม่ต้องไม่แค่ไปสนที่ใครทำร้ายฉันนี่ไงที่คอยเธออยู่ตรงนี้เหนื่อยพอแล้วเจ็บพอแล้วเรื่องที่ช้ำให้เป็นฝันแค่นั้นพอ โอ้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  แม้ว่าเธอจะไม่ได้รักกันในตอนนี้ก็รู้ดีว่าเธอมีแต่เขา โอบเธอไว้ไม่ไปไหนอ้อมกอดฉันให้เราไหลแม้ว่าเธอ อยากพบเจอแต่เขา อุ้ยไม่ตบมือจริงอะ